โยนให้ถึงโยนให้ถึง
เอายัง
เอาแล้ว
เอานะ
รออาหารก่อน
เอามันไม่มองแล้วอะ เฮ้ยมาอีกตัวแล้ว
อุ้ยมันไม่เอาเดี๋ยวอย่าเก็บของนะ
ทำไมอ่ะ เฮ้ยมันมาแล้ว
โอ้มันมาใกล้มาก
เอายังโยนยัง
เอาเลยเร็ว
เอานะ
เดี๋ยวก่อนมันทำอะไรวะมันลงมาอีก
เอา
โอ้มันอยู่ใกล้มาก
อ้าวรับได้
เอ้ยมันทำได้
มันตั้งใจรับด้วยนะ
เออ ไหนอะอยู่ไหนแล้ว
ในมือมันนี่ไง
เออว่ะ
มันตั้งใจรับนะไม่ใช่ว่ามัน
<laughs>
เห็นไหมเมื่อกี้มันเอามือขึ้นมารับเลยนะ
ใช่เห็น เหมือนใน YouTube เลย
ตั้งใจรับด้วย
ลิงกินขนมปังดูลิงมาใกล้เลย
มันกินขนมปัง
<laughs>
เฮ้ยหมดแล้วเว้ย มีอีกมีอีกมีอีกลิงกินขนมปัง ลิงกินขนมปัง